โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจะเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena หรือว่า Global Server นั่นเองและก็วันนี้นะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมา spoil เกี่ยวกับข้อมูลหลุดหรือว่า leak หลุดเกี่ยวกับตัวละครในซีซั่นหกที่จะเข้ามาในเดือนเมษายนนี้นะและก็จะมีตู้ rerun และก็ตัวละคร limited ตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเข้ามาตอนไหนวันไหนนั่นเองนะครับเนาะหลักๆเลยเนี่ยนะถ้าเราอ้างอิงจากตัวละครซีซั่นห้านะครับเป็นชาร์ลอตกับแมกนาเฟสติวัลเนี่ยจะเข้ามาปุ๊บใช่ไหมต่อจากนั้นอีกเจ็ดวันนะครับก็จะเป็นในส่วนตัวของราชินีแม่มดเข้ามาในวันที่สิบสี่มีนาถูกไหมต่อจากนั้นอีกเจ็ดวันเนี่ยนะครับมีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะว่าตัวของอาฟาน่าเทพสามตาจะเข้ามาในวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับสามตู้นี้ห่างกันแค่เจ็ดวันตู้นี้เข้ามาปุ๊บต่อจากตู้นี้เลยนะครับเจ็ดวันอ่าราชินีมดต่อจากนี้เลยนะครับอ่าฟาน่าเจ็ดวันแล้วก็ในส่วนตัวของวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยจะมีตู้ custom ที่มีการ spoil มาแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีในส่วนตัวของซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสอง rerun ด้วยอ่าเข้ามาพร้อมกันเลยนะครับฟาน่าเทพสามตาตู้ custom อ่าตัวของซีซั่นหนึ่งซีซั่นสอง rerun เนี่ยเข้ามาวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนานี้อ่าเพราะฉะนั้นตู้เนี่ยแม่งห่างกันแค่เจ็ดวันแล้วข้อมูลล่าสุดครับ ซีซั่นหกนะครับเป็นตัวของยามิแล้วก็ลักซ์ร่างชุดคุณหนูแล้วก็ชุด bad boy ใช่ไหมต่อจากนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นจูเลียต rerun และก็มีเจเมเลโอนาด้วยสังเกตว่าตัวของอ่าตัวของซีซั่นเนี่ยจะมีตัวของ Step Up ด้วยอ่าแล้วก็จูเลียตเนี่ยมี Step Up Card ใช่ไหมแล้วก็เจเมเลโอนามี Step Up Card เหมือนกันแล้วก็วันเนี่ยเขายังไม่ได้ลงวันที่แน่ชัดนะครับมานะแต่แค่บอกว่าตู้มันจะเรียงจากซีซั่นหกลักซ์แล้วก็ยามิต่อจากนั้นเนี่ยเป็นเจเมเลโอนาต่อจากนั้นเป็นจูเลียต rerun ถ้าจะให้ผมชัวร์ผมชัวร์แค่ตู้เดียวก็คือตู้ซีซั่นหกยามิแล้วก็ลักเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกรอบเลยถ้าเราอยากรู้ว่าตัวละครซีซั่นใหม่จะเข้าตอนไหนไปดู Battle Pass ครับดูที่ตรงนี้ได้เลยเหลือระยะเวลาอีกสิบสามวันกับอีกสามชั่วโมงถ้านับตามนี้เนี่ยนะครับเรานับไปเลยนะครับนะวันนี้วันที่ยี่สิบใช่ไหมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามวันที่สองนะครับไม่วันที่สองก็วันที่สิบวันที่สี่เมษาเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมันจะเข้ามาในวันพฤหัสนะอ่าไม่วันที่สองวันอังคารนะอ่าไม่ไม่สองเมษาวันอังคารก็วันที่สี่เมษาวันพฤหัสอ่าถ้านับจากนี้นะอีก สิบสาม สิบสี่ วันเนี่ยน่าจะประมาณนี้นะครับน่าจะเข้ามาตามกันแน่นอนแต่ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับนะที่เป็นตัวของเจเมเลโอนาเนี่ยไอตัวเนี้ยนะครับเนี่ย ถ้าเข้ามาเร็วๆ แล้วมันรีบเหมือนตู้พวกราชินีแม่มดหรือว่าฟาน่าเนี่ยนะครับ มันจะเข้ามาใน เจ็ด วันต่อจากนั้น อ่า ถ้ามันไม่รีบก็อีก สิบสี่ วัน ต่อจากนั้นก็จูเลียส rerun ก็อาจจะประมาณ เจ็ด วันหรือไม่ก็ สิบสี่ วัน หลักๆเนี่ยเราชัวร์แค่ตู้ season แค่นั้นเอง นอกนั้นเราไม่ชัวร์ เพราะฉะนั้นดองตั๋วไว้แน่นอนนะครับนะ เดือนเมษาร้อนๆแน่นอน แต่อย่างที่บอกครับ เก็บเงินไว้เติมเกมอื่นด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนานี้มีเกมเปิดจริง สอง เกม Solo Leveling Arise เป็นเกม Action อาร์ พี จี แล้วก็ตัวของอ่า Call of Duty Warzone เป็นเกมประเภทอ่าพวก Battle Royale ใช่ไหมอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดือนเมษาเนี่ยนะครับจะมีอีกหลาย ๆ เกมเปิดนะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกดองกาชาได้ก็ดอง ดองไม่ได้ก็ปลดล็อกบังไคซะนะครับนะ เคแบงไปเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะของมันต้องมีก็จัดไปนะ ใครอยากได้ก็อย่าว่ากันเลยนะ หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันอ่าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ